มาแล้วจ้า เจอกับเบลอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็ อี พี ที่เก้าเข้าไปแล้วนะ วันนี้เรามาลองเล่นเกมนี้ดีกว่านะ bet ขั้นต่ำได้สี่บาทนะคะ เรามารีวิวการซื้อ free spin ดีกว่า อ่า สี่บาทก็ซื้อ free spin ได้ครั้งละสองร้อยบาทนะคะ ก็แล้วแต่เราจะเลือก bet เลย ตอนนี้ก็ลองยี่สิบสี่บาทนะคะ ซื้อ free spin หนึ่งพันสองร้อยบาทนะ อ่ะ ลองดูต่อหน่อยดีกว่านะ วันนี้เอาทุนเข้ามา ห้าพัน บาทนะคะ ลองกดที่หนึ่งร้อยบาท ดูซิได้เท่าไหร่ โอ้โหนะคะ ห้าพัน บาทเลยนะคะ จัดแล้วนะ จัดแล้ว ห้าพัน บาทนะ ลุ้นให้แปดมานะ แปดตรงนี้นะคะ มันมาขั้นต่ำนะ มาอยู่แล้วสี่ช่องนะคะ ก็คือถ้าแปดมาสี่ช่องปุ๊บ เราจะได้นะคะ หมุนไม้ฟรีทั้งหมดแปดครั้งนะคะ ก็คูณไปสองตัวเนาะ หนึ่ง หนึ่ง เอ่อ แปดหนึ่งตัวเท่ากับหมุนฟรีสองครั้งนะคะ อ่ะ นี่เลย นี่เลยที่เด็ดนะคะ ข้างบนนะคะก็คือนะคะ การหมุนฟรีนะคะ ส่วนข้างล่างก็คือตัวคูณนะคะ วันนี้เบลขอจัดไปที่ตัวคูณก่อนเลยแล้วกันนะคะ ซึ่งตัวคูณตัวนี้นะคะ ก็มีได้มากที่สุดคูณได้มากที่สุดก็คือจะอยู่ที่คูณยี่สิบนะคะ สิบแปดแล้ว อ่ะ เรียบร้อยนะคะ ได้ยี่สิบมาเรียบร้อยไปลุ้นข้างบนต่อเลยนะคะ ข้างบนก็เช่นกันนะคะ หมุนได้ยี่สิบครั้งเหมือนกันนะคะ แต่นะคะแต่นะมันไม่ได้ง่ายๆนะคะ มันไม่ได้ง่ายๆนะเฮ้ย เราลุ้นให้มันไม่โดนไอตัวสีม่วงนะคะ ถ้าโดนสีม่วงปุ๊บเงินที่ซื้อ free spin คือหายไปเลยนะ หายไปเลยนะ เพราะฉะนั้นโอ้โห ได้ยี่สิบจัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เล่นนะ พยายามอย่าโลภนะคะ ถ้าคุณพอใจโอ้โห มาเลยนะคะ ตอนแรกมาก่อนเลยนะคะ ซื้อไป ห้าพัน บาทกำไรมาแล้ว กำไรมาแล้วนะ เห็นมุมขวาล่างไหมคะ ได้มา เก้าพันหกร้อย บาทค่ะ โอ้โห กำไรมาแล้ว สี่พันหกร้อย บาทนะคะ สบายแล้ว แล้วหมุนเหลืออยู่อีก สิบเก้า free spin นะคะ โอ้โห ดีมาก คือดีมากนะคะ คือเบลจะอธิบายเอ็มหมุนวงล้อเมื่อกี้นะคะ มันหมุนได้มากที่สุด ยี่สิบสี่ ยี่สิบ ครั้งสิ ไม่ใช่ ยี่สิบสี่ นะ ยี่สิบ ครั้งนะ ถ้าเกิดโดนสีม่วงปุ๊บเมื่อไหร่นะ ก็คือเงินหายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนที่เล่นพยายามอย่าโลภนะ โอ้โห มาอีกแล้ว สองพันสี่ร้อย หมื่นสองแล้วจ้ะ ตอนนี้นะคะ เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะคะ ที่แบบว่าเบล ลองเล่นแล้ว โอ้โห ดูดิ กดไม่กี่ครั้งเองนะคะ แต่ว่ามันเสี่ยงนิดนึงนะคะ สำหรับใครที่แบบทุนน้อย ก็สามารถลองเล่นได้ที่เบ็ดละ สี่ บาทขั้นต่ำเลยนะคะ สูงสุดเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่รู้นะ ไม่ได้ดูนะคะ แต่ว่าเราเบ็ดอยู่ที่หนึ่งร้อยบาท โอ้โห มารัว มารัววายอีก อ้าว มา มาอีกซองแดงมาอีกหมื่นหนึ่ง โอ้ โอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ยเมื่อกี้ โอ้โห เมื่อกี้แบบมีตังเข้ามา ห้าพัน บาทนะ ซื้อ free spin ไปเลย ห้าพัน นะ แล้วก็มันได้ขั้นต่ำ free spin ได้ขั้นต่ำอยู่ที่ เอ น่าจะเป็น แปด ครั้งนะคะ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะเป็น แปด ครั้งก็คือเลข แปด มาทั้งหมด สี่ ครั้ง แต่ถ้าเกิดคุณหมุนโชคดีได้เลข แปด เอ่อ ห้า ตัว มันก็จะเป็นคูณไปก็คือ free spin สิบ ครั้ง ไม่งงเนาะ นะ สี่บาทก็หมุนได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เว็บที่เบลเล่นเว็บฝากขั้นต่ำแค่หนึ่งบาทเท่านั้นเองนะ เป็นระบบฝากถอน auto นะฝากขั้นต่ำแค่หนึ่งบาทเท่านั้นเองนะ เป็นระบบฝากถอน auto นะคะ ฝากถอนไม่จำกัดจำนวนครั้งและก็นะคะแจ็คพอตแตกเยอะก็ถอนได้เยอะนะคะ ไม่มีการแบบว่ากำหนดเอ้ยถอนได้ห้าเท่าสิบเท่าไม่มีนะคะและที่สำคัญนะคะ ที่เบลเข้ามาเล่นตัวนี้นะคะ ก็มีโปรแกรมสแกนสล็อตให้ฟรีๆด้วยนะคะ หรือว่าสายบาคาร่า สายบอลสายอะไรนะคะ ก็จะมีนะคะกำไรนะคะ จากตรงนี้ก็คือเขาจะมีโปรแกรมแถมให้ฟรีๆอ่ะได้มาอีกแปดร้อยบาท สามหมื่นสามพัน ขึ้นไปแล้วนะตอนนี้นะ กำไรเท่าไหร่วะเนี่ย โอ้โห สองหมื่นแปดพัน กำไร สองหมื่นแปดพัน นะคะ แต่นะคะ การเล่นการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ เรียบร้อยนะคะ บึ้มขึ้นมานะคะ เล่นให้ดี เล่นให้ไว เล่นให้มีสตินะคะ เล่นได้แล้วถอน แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ